ล่าง2ตัวเข้าทุกงวด สูตรที่4งวด1 กุมภา 67จับกันสักสูตร2สูตร เดี๋ยวก็รวยครับ งวดที่1เด่น3กับ5ออก30มา3งวดที่2 6กับ8ออก16ถูกแน่นอนครับถ้าจับสูตรถูก ส่วนเลขปักหลักนะ หลัก10หรือหลักหน่วย บางครั้งมันก็ไม่เข้านะบางครั้งมันก็เข้าทั้งสองสูตร และเมื่อมันเข้าแล้ว บางทีมันก็ไม่เข้าต่อนะครับอย่าได้ หลง คิดว่ามันจะมาทุกงวดตามที่เห็นนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะพิจารณาให้หรือไม่ให้ เพื่อเป็นการโปรเทค พวกคุณทุกคนเองนะครับ อาจารย์ก็คาดคั้นคิด ล้วงลึกว่าจะโพสต์สูตรไหนดี เข้ามันก็ดีไป แต่ถ้าเข้าแล้วบ่น งวดที่4 9กับ1ออก11อย่าคิดว่าจะหาหนทางเจอง่ายๆนะเรื่องหวยนะครับ อาจารย์ก็ยังคิดอยู่ทุกวันห้อง VIP ที่ จะต้องมีการ บูชาค่าครู ค่าจัดทำค่าเหนื่อย มันก็เลยจะต้อง คิดกันอย่างหนักนะครับเพราะว่าหวยก็ยังไม่ได้ออกนะ ถ้าจะให้ดีไปหาผีเลยครับไอ้พวกผีที่ตั้งศาลน่ะ จังหวะมันดีมันก็เข้านะพวกผี เจ้าพ่อเจ้าแม่หลอกลวงทั้งหลายนั่นนะมันไม่มีจริงหรอกครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในโลกนี้อย่าไปเชื่อมัน ให้เชื่อหลักวิทยาศาสตร์ แน่นอนที่สุด6กับ8ออก6 7นี่คือวิทยาศาสตร์9กับ1ออก9 1แต่ถ้าคุณเชื่อเรื่องผีนะไม่ต้องมาดูสูตรหวย ให้ไปดูผีทุกช่อง ที่มันไปถ่ายตามป่าตาม ต้นตะเคียน หลักกิโลเมตรโน่น แต่จะเชื่อสถิติให้ดูตรงนี้ อาจารย์ไม่ได้แก้เลขไม่ได้นั่งเทียน บางคนคอมเมนต์มา โอ้โหทุเรศทุลัง นั่งเทียนเอาเวลาไหนไปนั่งเทียน ไปนั่งก็เทียนมันก็ล้นลูกกระโปรงเอานะสิ ลูกกระโปรงก็แตกกันพอดีครับเพราะว่า ชอบเล่นลูกกระโปรงฮ่าฮ่าฮ่า เด่นหน่วยล่าง2ตัวนี้ก็ดูให้ดีๆนะครับ เวลาอาจารย์โพสต์สูตรไหน แนวไหนนี่ ให้ตั้งใจดูตั้งใจคิดตาม มันมีพลาดมีถูก บางคนนี่ปากแมว ชอบบ่นชอบติ ตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับการคำนวณ เสือกรู้ดีกว่าคนให้ มันก็เลยชาตินี้ยังไม่ถูกหวยเลยบางคนนี่ ซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกบางคนนะ เพราะความดื้อรั้น9กับ1ออก1 4มา1วันที่12 1กับ3ออก9 1มา1 13 8กับ0ออก8 5มา8 14 7กับ9ออก8 9มา9 15 9กับ1ออก6 1มา1 16 8กับ0มาตัวไหน คัดดูครับชอบสูตรไหน ง่ายๆเอาสัก2สูตรวัดดวง สูตรนี้เป็นสูตรที่ 4ยังมีอีก2สูตรนะครับ อาจารย์เตรียมไว้ให้ทั้งหมด6สูตร คอมเมนต์ก็น้อย มันไม่เปิดค่าการมองเห็น ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันคอมเมนต์ ไม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ไม่ช่วยกันแชร์ ไม่ช่วยทำอะไรสักอย่างได้แต่มองตาปริบปริบ ไม่ต้องช่วยอะไรเลยก็ได้ครับ มองไปเฉยๆก็ได้นะ หมดคำที่จะ บอกกล่าวกันแล้วนะ ก็เอากันไปตามยถากรรม ตามยถาหวย มองเห็นเลขเด่นใช่ไหมครับ ตอนนี้สูตรที่4แล้ว แล้วก็ขอให้ดูตาปริบๆเหมือนเดิม ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรทั้งนั้นก็ดีครับ เพราะว่าเวลาอาจารย์โพสต์สูตรปักหลัก หรือสูตรแต้ม หาว่าแหกตาอีก แล้วทุกคนก็ดูกันอย่างเงียบกริบ ไม่ช่วยกันมาโต้แย้ง แสดงความคิดเห็น พบกับสูตรที่5ต่อไปครับ เลขบนยังมีอีก2สูตร บอกแล้วว่าถ้าอยากจะดูให้คอมเมนต์ นี่เห็นอยู่แค่2คนนะ2หรือ3นะคอมเมนต์ที่อาจารย์อ่านดูนะ แสดงว่า ส่วนมากไม่อยากดู ก็โอเคนะครับ จะได้เลขไม่เยอะ เลขน้อย เวลาถูก กินก็จะได้ถูกกินน้อยๆลง หมายถึงซื้อสลากนะครับ ซื้อสักใบเดียวก็พอ ไม่ต้องมีเลขกัน เอาสูตรน้อยๆ ตามใจชอบ ถ้าใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกก็สมัครได้เลยนะครับ ตรงนั้นอาจารย์ก็คำนวณ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะ คำนวณสดจากสถิติ เรื่องผีหาซาตานนี่ไม่ต้องพูดถึง เพราะมันไม่มี มีแต่สองมือ หนึ่งสมองสองตา คำนวณ แล้วมันก็ถูกอยู่บ่อยๆ ถูกอยู่เรื่อยๆ ถูกน้อยชุด บางคนประเคนให้ ชุดสองชุด มันก็ยังไม่เอา มันก็ไม่ถูก เพราะไปดูหลายช่องเกิน สูตรนี้ล่าง8กับ0นี่จะมาหรือไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนหวยออกนะ หรือจะลองดู รอดูอีกสองสูตร